สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่เก๋อีกครั้งนะคะ ที่อมตะรถบรรทุกสาขาสองค่ะห่างหายเป็นกันไปนานนะคะคิดถึงกันบ้างหรือเปล่าเอ่ยวันนี้พี่เก๋จะมาแนะนำรถนะคะหกล้อดัมปีหกหนึ่งนะคะ เอ็ม เอ็ม อาร์ นะคะค่ะเรามารู้จักตัวน้องกันเลยจ้า จ้าเรามารู้จักกันเลยนะจ๊ะตัวนี้นะจ๊ะยางตัวนี้จะใช้เจ็ดร้อยขอบสิบหกนะคะแล้วก็มาดูกระบะกันเลยตัวนี้กระบะจะยาวสามเมตรนะคะความกว้างอยู่ที่เมตรแปดสิบแล้วก็ความความสูงนี่อยู่ที่เจ็ดสิบเซนค่ะเรามาดูกันเลยนะจ๊ะ จ้า ตัวถังนะคะออกแบบมาเพื่อการขนส่งบรรทุกนะคะ รถขนดินขนทรายนะคะแล้วก็เหมาะสำหรับ ร้านวัสดุก่อสร้างหรือรับถมที่หรือว่าตามไซต์งานนะคะ ค่ะตัวนี้นะคะจะเป็นแท็กซี่ใหญ่นะคะแท็กซี่เต็มค่ะพร้อมเพลาหลังเลยนะคะแกร่งสุดทนสุดเลยนะคะเพื่อการบรรทุกรถโดยหนักโดยเฉพาะเลยนะคะตัวนี้ ค่ะเรามาดูภายในกันเลยนะคะรถตัวนี้จะเป็นกระจกเซ็นทรัลล็อกนะคะตัวนี้พวงมาลัยเนี่ยจะเป็นรุ่นใหม่ปรับได้สี่ทิศทางเลยนะคะเกียร์เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะดูนะคะภายในเรานี่จะสะอาดเอี่ยมมากเลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะอย่าลืมรีบๆทักมาเลยนะคะดูได้เลยค่ะ แอร์เรานะคะสมบูรณ์แบบมากเลยนะคะแบบ Full More Control นะคะเย็นจัดเย็นเร็วนะคะ ค่ะตัวนี้จะเป็นเครื่อง common rail นะคะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซีซีค่ะให้กำลังอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบแรงม้าค่ะและระบบเบรกนะคะเป็นไฮดรอลิกค่ะพร้อมหม้อลมช่วยแบบสุญญากาศนะคะตัวนี้ ค่ะมาดูกันนะคะตัวถังเนี่ยเราออกแบบมาเพื่อการขนส่งโดยเฉพาะนะคะบรรทุกดินหินทรายนะคะเหมาะสำหรับงานร้านวัสดุก่อสร้างไซต์งานหรือรับถมที่ค่ะ ตัวนี้ทุกได้สามคิวค่ะ ค่ะ แล้วกลับมาพบกับพี่เก๋อีกครั้งนะคะ แล้วมาดูรุ้นกันว่าพี่เก๋จะพาไปดูรถตัวไหนรุ่นไหนค่ะอ่า แล้วพี่เก๋จะ ปิดลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะ แล้วก็เบอร์โทรของอมตะรถบรรทุกสาขาสองที่เพจนะคะ ค่ะ แล้วมาพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ